สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้ถือเป็นคลิปพิเศษค่ะ เราจะมาพูดถึงดาวพระพฤหัสที่ได้ทำการโคจรวิปริตหรือโคจรผิดปกติตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ไปจนถึงวันที่ แปด มกราคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ค่ะ ดาวพระพฤหัสถือเป็นดาวสุภเคราะห์ดาวใหญ่ค่ะ เป็นดาวที่มีอิทธิพลต่อทุกๆลัคนาราศีในเชิงบวก ในเชิงของความเจริญรุ่งเรือง ในเชิงของการประสบความสำเร็จ และในแง่มุมของเงินทองด้วยนั่นเองค่ะเมื่อดาวพระพฤหัสดาวสุภเคราะห์ดาวใหญ่ได้ทำการโคจรวิปริตหรือโคจรผิดปกติในครั้งนี้ ย่อมส่งผลกระทบต่อทุกๆลัคนาราศี เรามาเช็คกันในคลิปวิดีโอนี้ค่ะว่าแต่ละลัคนาราศีจะได้รับผลอย่างไรกันบ้าง และคิวนี้นะคะก็เป็นคิวของผู้ที่เกิดในลัคนาราศีกรกฎค่ะ ชาวกรกฎท่านใดที่เช็คแล้วหรือว่าทราบแล้วว่าตัวเองนั้นเกิดอยู่ในลัคนาราศีกรกฎก็สามารถฟังคลิปนี้ได้เลยนะคะ แต่ถ้าท่านใดยังไม่ทราบหรือยังไม่ทำการเช็คลัคนาเกิดของตัวเอง ก็สามารถดูจากวันและเดือนที่เกิดก่อนได้ค่ะผู้ที่เกิดในราศีกรกฎนั่นก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก กรกฎาคมจนถึงวันที่ สิบห้า สิงหาคมโดยประมาณค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาเช็คกันเลยสำหรับชาวลัคนาราศีกรกฎว่าในช่วงที่ดาวพระพฤหัสโคจรวิปริตหรือโคจรผิดปกติในครั้งนี้จะส่งผลส่งอิทธิพลต่อคุณอย่างไรบ้างค่ะ ชาวลัคนาราศีกรกฎคะดาวพระพฤหัสนั้นถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนสุภะและถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนอริของคุณค่ะในวันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ไปจนถึงวันที่ แปด มกราคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นับเป็นระยะเวลากว่า สี่ เดือนนะคะที่ดาวพระพฤหัสได้ทำการโคจรผิดปกตินะคะและในขณะนี้ดาวพระพฤหัสโคจรอยู่ที่ราศีเมษนั่นก็คืออยู่ในเรือนกัมมะของดวงชะตาและได้ตำแหน่งที่ดีเป็นราชาโชคค่ะจริงๆแล้วดาวพระพฤหัสเกื้อกูลดวงชะตาให้กับชาวลัคนาราศีกรกฎเป็นอย่างดีเลยทีเดียวนะคะเพราะโคจรมาอยู่ในเรือนกัมมะเรือนการงานถือว่าการงานของชาวลัคนาราศีกรกฎเนี่ยมีเกณฑ์ที่จะเดินไปข้างหน้า มีเกณฑ์ที่จะเจริญรุ่งเรืองขึ้นทะยานไปข้างหน้าอย่างแน่นอนแต่ในช่วงที่ดาวพระพฤหัสท่านได้โคจรวิปริตหรือโคจรผิดปกติในครั้งนี้ก็อาจจะต้องระมัดระวังการไปตกลงการไปเซ็นสัญญาหรือการทำอะไรบางอย่างที่เกี่ยวข้องกับการงานแล้วส่งผลทำให้เกิดความผิดพลาดหรือเสียหายดังนั้นในช่วงสี่เดือนตรงนี้นะคะสมัยอยากจะแนะนำให้ชาวลัคนาราศีกรกฎนั้นอย่าพยายามใช้เงินก้อนใหญ่ก้อนโตในการทำอะไรในการลงทุนในการต่อยอดก็ขอให้ชะลอไว้ก่อนถ้าชะลอได้แต่ถ้าชะลอไม่ได้เบรกไม่ได้รอไม่ได้ต้องลงทุนต้องสานต่อต้องต่อยอดนะคะก็ต้องพิจารณาข้อมูลที่คุณกำลังจะทำให้ดีให้ลึกซึ้งให้รู้จริงในสิ่งเหล่านั้นอย่าอย่าลงทุนเพียงแค่คนอื่นมาบอกว่าดีอย่างเนี้ยไม่เอานะคะเพราะดาวพระพฤหัสก็ถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนอริด้วยอริหมายถึงอุปสรรคปัญหาคู่แข่งศัตรูอริหมายถึงโรคภัยไข้เจ็บอริหมายถึงหนี้สินชาวลัคนาราศีกรกฎต้องระมัดระวังการเป็นหนี้เป็นสินโดยที่ไม่จำเป็นนะคะซึ่งหนี้สินส่วนใหญ่ของคุณนั้นก็อาจจะเกิดขึ้นเพราะงานหรืออาจจะเกิดขึ้นจากการเดินทางอาจจะเกิดขึ้นเพราะการทำอะไรโดยที่ไม่ได้รู้จริงๆนั่นเองนะคะชาวลัคนาราศีกรกฎคะดาวพระพฤหัสถ้าจะเปรียบถึงคนหรือว่าเปรียบถึงเรื่องของอาชีพนะคะก็จะหมายถึงครูอาจารย์นักกฎหมายหมอแพทย์พยาบาลนะคะหมายถึงผู้หลักผู้ใหญ่หมายถึงหัวหน้างานประมาณนี้ค่ะดังนั้นในช่วงนี้ชาวลัคนาราศีกรกฎก็อาจจะเห็นผู้หลักผู้ใหญ่ที่คุณเคารพนับถือครูของคุณนะคะหรือว่าคนที่คุณรู้จักที่ทำอาชีพเหล่านี้เขาอาจจะไปทำอะไรผิดพลั้งนะคะหรือว่าพลั้งพลาดไปทำอะไรบางอย่างที่มันไม่ถูกไม่ควรอาจจะไม่ถูกต้องตามคุณธรรมจริยธรรมก็ได้นะคะหรืออาจจะเป็นบุคคลที่คุณไม่รู้จักก็ได้นะอาจจะมีเกณฑ์ที่คุณไปเห็นข่าวคราวในแง่ลบของทางศาสนาหรือของพระสงฆ์อาจจะเป็นช่วงที่คุณไปเจอข่าวที่เป็นในแง่ลบของครูบาอาจารย์ท่านอื่นๆก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันค่ะเพราะในช่วงที่ดาวพระพฤหัสโคจรวิปริต หรือโคจรผิดปกติในครั้งนี้เนี่ยโอกาสพลาดมันค่อนข้างสูงนั่นเองค่ะถ้าเป็นในแง่ของการทำงานนะคะซึ่งมันเด่นชัดสำหรับชาวลัคนาราศีกรกฎคุณมีเกณฑ์ที่จะตัดสินใจอะไรผิดพลาดนะอาจจะวิเคราะห์ผิดมองเกมผิดอะไรลักษณะเนี้ยมันเกิดขึ้นได้นะคะแต่ก็ไม่ได้หมายความว่างานมาสิบงานคุณต้องมองผิดทั้งสิบงานมันไม่ใช่แบบนั้นนะคะก็อาจจะมีพลาด สองถึงสาม งานหรือ หนึ่งถึงสอง งานก็ว่ากันไปนะคะจะทำอะไรก็ต้องคิดหน้าคิดหลังให้ดีด้วยใครที่เป็นชาวลัคนาราศีกรกฎแล้วมีผู้หลักผู้ใหญ่ที่คุณเคารพนับถืออย่างเช่นคุณพ่อคุณแม่ญาติผู้ใหญ่ของคุณหัวหน้างานของคุณช่วงนี้อาจจะได้ยินข่าวคราวที่เกี่ยวข้องกับท่านเหล่านั้นในเรื่องของสุขภาพนะคะเพราะดาวพระพฤหัสเนี่ยเป็นดาวของสุขภาพดาวของสาธารณสุขนะคุณอาจจะได้เจอว่าเออคุณพ่อคุณแม่ของคุณนะคะป่วยเป็นไข้ไม่สบายเป็นโรคความดันเป็นโรคที่เกี่ยวข้องกับเส้นประสาทหัวใจ หรือมีสภาวะความเครียดที่มากกว่าเดิม ชาวลัคนาราศีกรกฎอาจจะต้องลางานเพื่อไปดูแลท่านอะไรอย่างเงี้ยหรือมีเกณฑ์ที่ต้องไปเยี่ยมญาติผู้ใหญ่บางคนที่โรงพยาบาล ลักษณะนี้มีเกณฑ์เกิดขึ้นได้ในช่วงสี่เดือนนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าคุณเป็นห่วงใครเป็นพิเศษในเรื่องของสุขภาพก็ดูแลกลุ่มคนเหล่านั้นให้ดี ดูแลเรื่องอาหารการกินการพักผ่อนการดื่มน้ำนั่นเองนะคะ ชาวลัคนาราศีกรกฎคะไม่พอเท่านั้นมันจะมีเรื่องราวปุบปับฉับพลันเข้ามาทำให้คุณต้องเร่งคิดเร่งตัดสินใจ ซึ่งเหตุการณ์ปุบปับฉับพลันนี้เกิดขึ้นได้ทั้งเรื่องของการงานทั้งเรื่องของการเงินและเรื่องส่วนตัวเลยนะคะ อาจจะมีเกณฑ์ทำให้ชาวลัคนาราศีกรกฎนั้น คือมันมันต้องเลือกอะไรที่ปุบปับฉับพลัน มันต้องตัดสินใจมันต้องเอ่อเลือกเดี๋ยวนี้มันต้องไปเดี๋ยวนี้มันต้องทำเดี๋ยวนี้ลักษณะนี้ค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าคุณไม่มีสตินะไม่มีความรอบคอบไม่ใช้เหตุไม่ใช้ผล มันมีโอกาสสูงที่จะตัดสินใจผิดพลาด คุณอาจจะเจอกับสถานการณ์ที่มันไม่ง่ายนะคะเจอกับความกดดันเกิดขึ้นบ่อยครั้งด้วยในช่วงในในช่วงสี่เดือนตรงนี้นะคะ ดังนั้นชาวลัคนาราศีกรกฎถ้าเป็นไปได้อยากจะให้พยายามฝึกจิตฝึกสมาธิค่ะ เข้าใกล้ศาสนาเข้าใกล้การสวดมนต์นะคะ ก็จะทำให้จิตใจคุณเข้มแข็งมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ ในช่วงนี้การงานอาจจะมีบางอย่างที่ล่าช้า อาจจะมีบางอย่างที่ติดขัด หรือมีบางเรื่องบางราวที่มันไม่ค่อยโฟลว์อาจจะมีเกณฑ์ถูกเบรกงาน ถูกชะลองาน ถูกพักงานแบบเนี้ยเป็นไปได้นะคะ และไม่พอเท่านั้นคุณต้องระมัดระวังการสูญเสียของรักของหวงบางอย่างของคุณ อาจจะเป็นการจากเป็นหรือจากตายก็ได้นะคะคำว่าจากตายคือของสิ่งนั้นมันหายไปเลย หรือคนคนนั้นคือเสียไปเลยเสียชีวิตไปเลย หรือสัตว์เลี้ยงนั้นนะคะไม่อยู่กับคุณแล้วเสียชีวิตแล้วอย่างเงี้ยมันเป็นไปได้ต้องขอบอกกันตามตรงแบบนี้ หรือถ้าจากเป็นเนี่ยก็อาจจะเป็นลักษณะที่คุณต้องห่างไกลจากญาติพี่น้องที่คุณรักที่คุณนับถือต้องห่างไกลจากลูกหลาน เพราะลูกหลานต้องไปเรียนต่างจังหวัดไปเรียนในกรุงเทพไปเรียนที่จังหวัดไกลๆหรือต่างประเทศก็ว่ากันไป มันมีเกณฑ์ที่จะต้องห่างไกลกันเกิดขึ้นด้วยนั่นเองค่ะก็ประมาณนี้นะคะสำหรับชาวลัคนาราศีกรกฎในช่วงที่ดาวพระพฤหัสโคจรวิปริตหรือโคจรผิดปกตินี้ ต้องพยายามมีสติและมีความระมัดระวังรอบคอบให้มากนะคะ การพูดการคุยการเข้าหาผู้ใหญ่ก็ต้องเป็นลักษณะอ่อนน้อมถ่อมตน พยายามดูแลสุขภาพร่างกายของบุพการีของคุณให้ดีด้วยนะคะ ประมาณนี้ค่ะ สมัยก็ต้องขออวยพรอวยชัยให้ชาวลัคนาราศีกรกฎทุกคนทุกท่าน ประสบพบเจอแต่สิ่งดีๆค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ